การแข่งขันกีฬาใครว่ามีแต่การแข่งขันเอาชนะกันอย่างเดียว มาดูรายการนี้ได้ทั้งถ้วยได้ทั้งบุญ เมื่อ 10 โปรกอล์ฟชั้นนำของไทยนำโดยธงชัยใจดี ประหยัดมากแสง กิรเดชอภิบาลรัตน์จับมือกันมาร่วมแข่งขันกอล์ฟการกุศล ซีบีเอฟ กอล์ฟ ชาริตี้ 2023 ที่จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 4 แล้ว โดยมูลนิธิจำนงภิรมย์ภักดี ที่สนามไทยคันทรีคลับ จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 รายการนี้หาเงินรายได้สมทบทุนมูลนิธิ ช่วยเหลือเรื่องการศึกษาแก่นักเรียนในพื้นที่ห่างไกล รวมถึงการสร้างอาคารให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารอีกด้วย โดยคุณเพิ่มพูนไกรกฤษประธานมูลนิธิจำนงภิรมย์ภักดี พร้อมด้วยคุณจิรานุชภิรมย์ภักดี รองประธาน ร้อยโทนายนพภิรมย์ภักดี กรรมการมูลนิธิ คุณสุนิตสกอต กรรมการ และหม่อมหลวงพงษ์พัฒนเดช ดิษกุล ร่วมเปิดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ซีบีเอฟ กอล์ฟ ชาริตี้ 2023 ด้วยตัวเอง นอกจากนี้มูลนิธิจำนงภิรมย์ภักดี ได้รับเกียรติจากคุณปิติภิรมย์ภักดี กรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด และคุณรังสิตลักษิตานนท์นายกสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยร่วมงานอีกด้วย โดย 10 โปรกอล์ฟชั้นนำของประเทศไทยจะร่วมออกรอบกับแขกผู้มีเกียรติ เพื่อนำรายได้จากการแข่งขันไปดูแลด้านการศึกษา ช่วยเหลือให้กับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ทั้งทุนการศึกษา ติดแผงโซลาร์เซลล์ อุปกรณ์การเรียน ชุดนักเรียน ตลอดจนสร้างอาคารเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตการศึกษาของนักเรียนไทยที่จะเป็นอนาคตของชาตินั่นเอง